สวัสดีมิตรรักแฟนจูจิสึไคเซนทุกท่านนะครับผมวันนี้นะก็จะมาทำการสอนหาอุปกรณ์ 2 ดาวรุ้งฟรีนั่นเองนะจะเป็นทางด้านของอุปกรณ์สวมใส่ตัวละครอันนี้เป็น 2 ดาวรุ้งนั่นก็คือสูงสุดแล้วของตัวเกมณปัจจุบันอย่างที่เคยเกริ่นๆไปว่ามันสามารถหาฟรีได้แล้วก็วันนี้ผมมาวันนี้ผมถึงละที่สามารถหาฟรีได้แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันอยู่ที่ดวงของแต่ละคนด้วยแล้วกันนะว่าจะเปิดได้หรือเปล่าเอาจริงอยู่ที่ดวงด้วยเงื่อนไขเลยก็คือเราต้องเลเวล 95 ก่อนตัวละครเราเนี่ยต้องเลเวล 95 ก่อนแล้วก็มันจะมีอันนี้ Curse 2 อันนี้อันเนี้ยผมปลดจนถึงสุดท้ายละก็ เลเวล 95 เนี่ยจะปลด Nightmare 2 ได้ซึ่ง Nightmare 2 เนี่ยจะมีโอกาส เวลาตีเนี่ยมันจะมีโอกาสที่เราจะสามารถเปิดได้ไอเทมอุปกรณ์ 2 ดาวรุ้งซึ่งผมไม่แน่ใจว่าถ้าสมมติเราตีเนี่ยตีครั้งหนึ่งใช่ไหมมันจะมีให้เปิด 6 ช่องใช่ไหม6 หรือ 8 ประมาณเนี้ยผมไม่แน่ใจว่าตีครั้งหนึ่งเนี่ยมันมีโอกาสออกทุกรอบหรือเปล่านะแต่ว่านั่นแหละอันนี้คือวิธีหาเพราะว่าวันนี้ลองตีแล้วมันก็ยังไม่ได้แต่ว่า อย่าง1ดาวเนี่ย1ดาวรุ้งเนี่ยผมเคยเปิดได้แล้วจากอันนี้แต่ว่า2ดาวรุ้งเนี่ยยังไม่เคยเพราะว่าเพิ่งจะเลเวล 95 วันนี้ก็เลยเพิ่ง test ได้วันเดียวก็เลยยังไม่ชัวร์ว่าโอกาสออกมัน ยากน้อยขนาดไหนประมาณนี้แต่ว่ามันสามารถหาฟรีได้แล้ว ก็ เลเวล 95 เนี่ยมันจะเป็นเลเวลสุดท้ายแล้วของกิจกรรมอันเนี้ยคือ Nightmare อันที่2เนี่ยเลเวล 95 ซึ่งอันเนี้ยNightmare 1เนี่ยก็เลเวล 90แล้วก็ 85 80 75 อะไรไปเรื่อยประมาณนี้ซึ่งสูงสุดคือ 95 อันนี้ อย่างเยติเนี่ยเยติมีโอกาส drop เป็นทางด้านของเสื้อแล้วก็ถุงมือที่เป็น2ดาวรุ้งแล้วก็ทางด้านของไอ้ตัวนี้เม็ดดาว เมลดาวเม็ดดาวอะไรสักอย่างเนี่ยก็จะมีโอกาส drop เป็นเสื้อแล้วก็เป็นกำไลข้อมือ2ดาวรุ้งแล้วก็ทางด้านของแมนทิสอันนี้แมนทิสมีโอกาส drop เป็นดาบ2ดาวแล้วก็ สร้อยคอ2ดาวแล้วก็อันนี้ ทามาโมะ มีโอกาส drop เป็นดาบ2ดาวแล้วก็เป็นทางด้านของรองเท้า2ดาวรุ้งเช่นกันนะอันเนี้ยอย่างที่รู้กันว่ามันเปิดตามวันนะอย่างเยติเนี่ยจันทร์ศุกร์อาทิตย์แล้วก็อันนี้เป็นอังคารศุกร์ อาทิตย์แล้วก็นี้เป็นพุธศุกร์อาทิตย์แล้วก็นี้ก็เป็น เดี๋ยวนะ Saturday ทำไม Saturday มันมีอันเดียวผมว่าไอ้แมนทิสเนี่ยแมนทิสนี่น่าจะเป็น พุธเสาร์อาทิตย์มากกว่าน่าจะเป็นพุธเสาร์อาทิตย์ส่วนทามะโมะเนี่ยน่าเป็นพฤหัสเสาร์อาทิตย์ประมาณนี้อันนี้คือผมไม่แน่ใจมันเขียนว่าไฟล์ซึ่งไฟล์มันจะมี3อันเหรอไม่น่าจะใช่นะอันนี้มันน่าจะเขียนผิดอันนึงนะ อันนี้น่าจะเป็น Saturday นะก็คือวันเสาร์นั่นแหละประมาณนี้ซึ่ง ใครที่เปิดเกลือๆเนี่ยซึ่งของรางวัลเนี่ยมันจะมีค่อนข้างเยอะใช่ไหมอันที่ดีเนี่ยก็คืออันเนี้ย power crystal อันเนี้ยก็คือถือว่าค่อนข้างดีอยู่แล้วก็Sun Cross เนี่ยก็ถือว่าดีเดี๋ยววันนี้จะมาพูดถึงอุปกรณ์เพียวๆเลยแล้วกันนะอุปกรณ์พวกเนี้ยเพียวๆเลยแต่ว่าเดี๋ยวก่อนไปดูนู้นเดี๋ยวเรามาทำการสุ่มวิสซัมมอนอีกทีแล้วกันวันนี้ผมจะได้เป็นทางด้านของดากอนแล้วจะไป8ครั้งเอาใช่นี้ครั้งฟรีแล้วก็จัดไป ปั๊บ โอเคได้มาละ1ตัวการันตี แล้วก็เราก็เอาดากอนเหมือนเดิมเลยเนาะเพราะตัวอื่นเรา ยูตะผมก็แทบจะตันแล้วซูคุนะก็เอาไว้ก่อนอะเอาเป็นดากอนดีกว่า จัดไปหรือว่าเราเอาตัวอื่นดี ผมว่าตัวอื่นยังไม่ค่อยเท่าไหร่เอาดากอนแหละเอาดากอนแหละไปไม่เป็นไร ปั๊บโอเคถือว่าเกลือไปรอบนี้อ่ะโอเคอันนี้ครบแล้วเรียบร้อยมาซึ่งการหาฟรีอีกอันนึงก็คือกรณีที่เราเลเวล95แล้วใช่ไหมมันจะอยู่ในนี้เคิร์ทูนี้อ่ะเลเวล95เนี่ยถ้าเราตีทุกอันแล้วเนี่ยมันจะปลดเป็นทางด้านของไว้แลกอันนี้2ดาวลุ้งซึ่งเดือนนึงเนี่ยสามารถแลกได้2ชิ้นต่อ1อันอย่างสร้อยเนี่ยเดือนนึงสามารถแลกสร้อยได้2อันอาวุธก็เดือนละ2อันชุด2อัน กำไล2อันถุงมือ2อันแล้วก็เป็นรองเท้า2อันต่อ1เดือนเช่นเดียวกันก็อยากได้ไหนเนี่ยก็มาแลกกันเอาเองแล้วกันนะเพราะว่าถ้าจะให้เติมเนี่ยอันนึงเนี่ยผมว่ามันน่าจะราคาประมาณพันหนึ่งนะประมาณพันกว่าบาทนี่แหละถ้าจะให้เติมแยกแต่ละอันในปัจจุบันอ่ะแต่ถ้าเราจนถึงเนี่ยตอนเนี้ยณปัจจุบันเนี่ยมันสามารถหาฟรีได้แล้วก็เนี่ยราคา 15,000 แต้มผมเคยบอกไปแล้วนะว่า เวลาเราได้แต้มเนี้ยอย่าเพิ่งแลกไม่ว่าอันไหนก็แล้วแต่อย่าแลกให้เก็บมาเรื่อยๆเก็บมาเรื่อยๆอันเนี้ยผมเก็บตั้งแต่ กิจกรรมมันมาเลยตั้งแต่อีเวนต์เนี่ยมาแล้วก็เก็บจนถึงปัจจุบันเลยยังไม่เคยแลกอันไหนเลยอะแม้แต่อันไหนผมก็ไม่เคยแลกนะจนมาถึงปัจจุบันเนี่ยมันก็ได้แล้วอันเนี้ยอันสุดท้ายซึ่งเดี๋ยวเราจะมาทำการแลกแต่ว่าปัจจุบันเนี่ยผมก็มีอันที่ดองๆไว้อยู่ก็
はいはい、それじゃあね。
จะมีของยูตะ
誰も傷つけたくなくて。
ที่ถุงมือเป็นเลเวล4อยู่อ่ะก็เลยยังเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนแล้วก็มีอันนี้อีกหนึ่งอันที่สามารถเปิดได้ก็เลยเดี๋ยวเก็บไว้ก่อนอีกทีนึงแล้วก็ เดี๋ยวเราค่อยมา ดูอีกทีนึงว่าเราต้องการอันไหนแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาทำการเปิดแลกอีกทีนึงอ่ะประมาณนี้เดี๋ยวนะผมขอเปิดนี้ก่อนแป๊บนึง เอ้ยเดี๋ยวเราขอดูดากอนก่อนดากอน โอเค เป็นน้องน้ำตัวน้อยๆโอเคอันนี้เฟรมกรอบ กรอบไม่ได้มีอะไรมาก อันนี้ดีกว่าอันนี้ก็เท่เอ๊ะแต่ว่า ผมว่าไฟนี่เท่กว่าอ่ะโอเคโอ้เป็นตัวน้องกระจิริดตัวเดียวนะ <laughs> โอเคมา วันนี้เดี๋ยวผมจะให้ดูข้อแตกต่างก่อนเอ้ยนี่อันนี้ตัวละครโกโจอันนี้มันสามารถ
僕は最強だから。僕についてくれば
awake ขั้นหนึ่งได้ซึ่งเงื่อนไขการ awake เนี่ยก็คือ5ดาวตันแล้วก็เลเวล310ถึงจะสามารถ
結構面白いもの見れると思うよ。
awake ได้โปรโมชั่น1อ่ะซึ่ง <laughs> ตอนแรกผมคิดว่าการที่เราอัพ5ดาวลุ้งตัวละครเนี่ย5ดาวลุ้งแล้วก็ปลด เทคนิคอันนี้ครบแล้วก็คือจบแล้วไม่น่าจะต้องใช้ตัวละครแล้วมันก็มีโปรโมชั่นอีกนะอ่ะซึ่งอันเนี้ยก็ต้องใช้ตัวละครมันอีก2ตัวแล้วก็ตัวท่านลุงอีก ท่านลุง1ดาวลุงอีก2ตัวเพื่อในการปลดเป็นขั้น1ซึ่งพลังเด้งขึ้นมาเนี่ยประมาณ 300,000 เกือบ 300,000 ได้แล้วก็มันก็ยังมีอีก2ขั้นซึ่งอันเนี้ยมันปลดแค่ขั้นเดียวมันยังมีขั้น2ขั้น3อีกอันเนี้ย1ดาว enchant 2ดาว enchant 3ดาว enchant ก็แปลว่ามันสามารถอัพได้จนถึง3ดาวเห็นไหมตรงเนี้ยได้3ดาวเพราะฉะนั้นแล้วผมว่ามันต้องใช้ตัวละครอีกเยอะมากซึ่งเอฟเฟกต์ที่มันได้เนี่ยก็ดีนะ อันนี้น่าจะเป็นอัพสุดนะเลือด140,000 Attack 18,000 HP กับ Attack อีกอย่างละ 20-25% แล้วก็คีอีก 12% อะไรประมาณนี้อ่ะแล้วก็มีเอฟเฟกต์ต่างๆเพิ่มอีก เดี๋ยวรอตอนทำจริงๆ เดี๋ยวค่อยมาทำการ
とだけ本気見せてみよう。
ลงรายละเอียดอีกทีแล้วกัน แต่ว่ามันมีคนทำแล้วก็คือจะเป็นทัส58ใช่ไหมมันชื่อทัส58ใช่ไหมถ้าจำผิด เนี่ยอ่ะอันเนี้ยทำแล้วเนี่ยโกโจเนี่ยนะจะเห็นว่ามันมีดาวตรงนี้1อันนะเนี่ยอันนี้คือทำแล้วเรียบร้อย ซึ่งพลังก็170,000อ่ะก็ถือว่าเยอะอยู่นะ เยอะกว่าตัวละครผมอีกอ่ะโอเค มาเดี๋ยวเรามาลงเนื้อหาของไอเทมก่อนแล้วกัน
僕は最強だから。
ไอเทมเนี่ยถ้า
僕についてくれば
ให้ดูนะ1 ดาวรุ้งกับ2ดาวรุ้งเนี่ยมันต่างกันระดับหนึ่งแล้วกันอ่ะ1ดาวรุ้งเนี่ยพวก
結構面白いもの見れると思うよ。
skill ตอนเลเวล9เนี่ยมันจะมีแค่สีม่วงอ่ะมันจะเป็นแค่ขั้นสีม่วงนะเนี่ยเป็นแค่ขั้นสีม่วง แต่ถ้าเป็น skill ขั้นที่มันเป็น2ดาวรุ้งอ่ะมันจะเปลี่ยนจากสีม่วงเนี่ยเป็นสีทอง ซึ่งมันจะเป็นทองล้วนเลยเอฟเฟกต์เนี่ยมันค่อนข้างต่างกันพอสมควรเดี๋ยวผมขอดูนี่ก่อน
もう少し。それじゃあ出発。
อันนี้อ่ะ อย่างเนี้ยเป็น Rampage ใช่ไหม ถุงมือ Rampage นะ คีบวก8อันนี้ cri damage 12 8กับ12
はいはい。
นี่อันนี้ก็เป็น10เพิ่มมา 2%แล้วก็อันนี้จาก12ก็กลายเป็น 15% ก็คือเพิ่มมาอีกระดับหนึ่งแล้วก็ stat พื้นฐานเนี่ยอันนี้3367กับ 10%
ちょっとだけ
3367กับ 10% เห็นไหมก็เพิ่มมาอยู่นะ
本気見せて。
อันแรกเนี่ยขึ้นมาประมาณ500กว่าแล้วก็อันนี้เพิ่มมาอีกประมาณ1กว่าแต่ว่าอันนี้มันบวก6ไงถ้าอันนี้บวก6ด้วยมันก็น่าจะเพิ่มเยอะกว่านะเนี่ยเพิ่มขึ้นอีก4ขึ้นมานี่เป็น 0.8 ก็น่าจะเป็นสัก11กว่าเปอร์เซ็นต์กับอันนี้น่าจะสัก 4,000 ประมาณนั้นก็เท่ากับว่าน่าจะห่างจากอัน1ดาวเนี่ยถ้ากรณีที่บวก6เท่ากันนะพลังโจมตีเนี่ยน่าจะต่างสักพันกว่าๆแล้วก็ไอ attack เปอร์เซ็นต์เนี่ยก็น่าจะต่างสัก3ประมาณ 3% ได้น่าจะต่างประมาณสัก 3% ได้ก็ถือว่าเยอะอยู่นะ 3% เนี่ยอาจจะเห็นว่ามันน้อยนะแต่ว่าถ้าตัวละครเรา stat เริ่มต้นสูงๆเนี่ยมันก็เป็นการบวกที่ค่อนข้างเยอะมากนะ 3% เนี่ยถือว่าเยอะมากเยอะพอสมควรอ่ะแล้วก็วันนี้เราทำยูตะเป็นทางด้านของ5ดาวรุ้งเป็นที่เรียบร้อยแล้วแล้วก็ เดี๋ยวอาจารย์โกโจเนี่ยผมจะเร่งทำ
時間だよ。
ไอเนี่ยค่าความสนิทเนี่ยให้มันเลเวล10เพราะถ้าอาจารย์โกโจค่าสนิท10เนี่ยผมสามารถทำเป็น5ดาวได้อ่ะเพราะว่าตอนเนี้ย อันเนี้ยต้องใช้20ใช่ไหมต้องใช้20รวมเกษตรที่มีอยู่ก็เป็น30 30แล้วก็ผมมีอันนี้อีก135ก็จะกลายเป็น165 165สามารถเปิดได้3ตัว3ตัวเรามีอีก1ตัวก็เป็น4ตัวพอดี สามารถทำเป็น5ดาวรุ้งได้อ่ะก็เพราะฉะนั้นแล้วเดี๋ยวจะต้องเร่งทำอันเนี้ยให้มันสุดมันจะได้5ดาวได้อ่ะส่วนดากอนก็เอาไว้งี้ก่อนแล้วกันน้องดากอนตัวกระจิลิต มีตัวเดียวอ่ะเอาไปทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวนะ เฮ้ยแต่ว่าผมอยากเห็น skin เอ้ยผมอยากเห็น skill มันอะเอาเราไปลอง test skill ดีกว่า อันนี้ ตัวละครผมวางไงวะเอาอย่างงี้แล้วกันเอาตัวอะไรออกดีวะเอานี้ออกแล้วกัน <laughs> แม่งตัวเล็กนิดเดียวเองดูดิ โอเคมาเดี๋ยวเรามาลองดู ผมไป test กับใครได้ อันนี้ น้องดากอนตัวน้อย ดากอนดากอนดากอนดูดิตัวกระจิ๋วหลิวเอง แม่งตัวเล็กนิดเดียวเองอะ โอ้โหคูณ2นี่ช้าบรรลัยมากโอเคมาตีปั๊บ น่าจะใกล้ถึงแล้ว เดี๋ยวรอดู อ๋อนี่เป็นเอฟเฟกต์น้ำใช่ไหมเอฟเฟกต์ passive ที่ผมบอกว่ามันเป็นอะไร ocean อะไรสักอย่างเนี่ยอ่ะมาตีอ๋อกลายร่างเป็นตัวใหญ่ด้วย กลายร่างเป็นตัวใหญ่ก่อนตีโอเค อันนี้เป็นเอฟเฟกต์พื้นน้ำ ทำอะไรบ้างนะลด cri resist หรือลดเกราะอะไรสักอย่างไม่รู้นะจำไม่ได้ละ อยากเห็น ulti อ่ะจะได้เห็นปะ น้องดากอนเราจะได้ ulti ปะเนี่ย ป๊าบก็ให้ ตายก่อนปะเนี่ย โอ้ตายเลยไม่ได้เห็น ulti อ่ะเดี๋ยวเอาใหม่เอาใหม่เอา ผมน่าจะต้องคนนี้พลังน้อยหน่อยเดี๋ยวเราเอาตัวละครออก แค่นี้ก็น่าจะเหลือนะ เอาตัวนี้เข้าอีกตัวหนึ่ง แล้วก็เอา อันนี้เข้าแล้วกันเอ้ยเอานี้ดีกว่า ได้ปะน่าจะชนะอยู่นะ ถ้าแพ้ขึ้นมานี่ก็หมาพอสมควรนะ เดี๋ยวดูเอฟเฟกต์ก่อนโอเคเอฟเฟกต์อันนี้ทำให้ศัตรู cri resist ลดลงเห็นไหมเป็น Abyss Curse นี่นะทำให้ศัตรูเนี่ย cri resist ลดลงแล้วก็โดน damage ประมาณนี้ โอเคมาตีเข้าไปเดี๋ยวเราดูเอฟเฟกต์ทีนึง เดี๋ยวค่อยมาทำการรีวิวเต็มๆอีกทีหนึ่งอ่ะกายร่างเป็นตัวใหญ่แล้วก็เอฟเฟกต์น้ำตูมเข้าไปทีหนึ่ง ป๊าบก็ให้ มันตายก่อนไหมเนี่ย โอเคแม่งตายก่อนเหมือนเดิมเป๊ะอ่ะเดี๋ยวเราเอาเป็นคนพลังน้อยๆแล้วก็เอาตัวละครออกเอายูตะออกเอาโทจิออก เอายูตะกับโทจิออกแล้วกันแล้วก็เอา โชโกะเข้าแล้วก็อันนี้เข้าแล้วกันนะ ประมาณนี้อ่ะ ไม่ต้องดูแล้วเดี๋ยวดู skill อย่างเดียวเลย อยากเห็น skill อ่ะ มันไม่มีให้ test ก่อนอ่ะโอเคมาอ่ะฮิวมาอันนี้เป็น skill ปกติ เดี๋ยวต้องรอทอตอน turn นั้น เกโทมันจะ skill ตายก่อนไหมเนี่ย ไอ้ <laughs> แม่งตายหมดเลยอะเอ้า มาสักหน่อยดิพลังสัก2.8 ล้าน 2.8 ล้านมันเยอะไปเปล่าวะผมกลัว2.8 ล้านมันเยอะไปแล้วเราจะสู้ไม่ชนะดิ หรือเราเอาเกตโทออกเอาเกตโทออกแล้วมันจะเอาตัวอะไรไปชนะวะเนี่ย เดี๋ยวนะอยากได้สัก2อันนี้2.5 ล้าน 2.5 ล้านมีโกโจ2.8 ล้าน ผมว่า2.8 ล้านเนี่ยมันตึงมากแต่ว่าเราต้องเอาตัวอื่นเข้าด้วยเอาอันนี้ออกแล้วเอาอันนี้เข้าแทนแล้วกันอะทีมประมาณนี้น่าจะพอไหวนะ น่าจะพอไหวนะคงไม่แพ้หรอกนะ อ่ะมาก่อน ปั๊บ มาลองดู กลายเป็นตัวใหญ่ปุ๊บ damage มาตีเข้ามา เฮ้ยใกล้ ulti ยัง ใคร speed น่าจะต่อไปน่าเป็นโชโกะปะโชโกะก่อนโชโกะฮิวมาโอเคได้เห็นอยู่ ulti มา ปั๊บ โอ้ เฮ้ยเท่เท่นะเท่ มันเป็น ulti ตอนกลางอาณาเขตเหมือนในอนิเมะเลยอะตอนใช้มันชื่อท่าอะไรสักอย่างไม่รู้อะใช้ใส่ฮานามิแล้วก็ไอ ตาแก่ของตระกูลเซงอิงอะ เฮ้ยเท่อยู่นะเท่อยู่ ใช้ได้ใช้ได้ ตอนแรกก็นึกอยู่นะว่าเป็นตัวเล็กมันจะมี skill แบบไหนนะ แต่พออย่างนี้ก็เท่อยู่ พอเข้าใจได้ว่าเป็นตัวละครสาย damage ละแต่ว่านั่นแหละ damage แค่นี้แหละเพราะว่ายังไม่ได้ปั้นนะ <laughs> โอเคเอ้ยเดี๋ยวเราต้องกด เดี๋ยวผมต้องกดอันนี้ก่อนถอดตัวละครออก ต้องเซตทีมเดิมไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะลืม ขอกดตีสักครั้ง โอเค ประมาณนี้ ถือว่าเท่อยู่เท่อยู่เดี๋ยวรอตอนท้ายๆกิจกรรมวิซัมมอนผมน่าจะสุ่มมันได้ประมาณสัก4ตัว4ตัวเราน่าจะพอทำได้สัก กี่ดาวอะ เดี๋ยวนะไม่น่าจะถึง4ดาวแดงอะผมจำได้ว่า5ดาวแดงต้องใช้หมด5ตัวรวมตัวฐานด้วยอะเป็น5ตัวถึงจะสามารถทำเป็น4ดาวแดงได้ก็อาจจะสัก3ดาวแดงก่อนหรือไม่ก็เดี๋ยวรอ4ดาวแดงหรืออะไรประมาณนั้นอะเดี๋ยวค่อยมาทำการ test กันอีกทีนึงแล้วกันนะแต่ว่า skin เท่อยู่นะเท่อยู่แล้วก็ผมว่าในอนาคตเนี่ยมันมาแน่นอนแหละ V2 อ่ะที่เป็นร่างตัวใหญ่อ่ะมาแน่นอนอันนี้ เอ้ยเจ๋งอยู่นะ ไม่มีอะไรให้ดูเลยอะสกง ไม่มี skin ไม่มีอะไรทั้งนั้นอ่ะโอเคประมาณนี้แล้วกันสำหรับทางด้านของการสอนหา อุปกรณ์2ดาวรุ้งอ่ะแล้วก็เป็นทางด้านของรีวิวดราก้อนนิดๆหน่อยๆแล้วกันเดี๋ยวตอน ทำสุดๆเดี๋ยวค่อยมาทำการรีวิวอีกทีนึงนะสำหรับทางด้านของดราก้อนอ่ะโอเคคลิปวันนี้มีเพียงประมาณนี้นะก็ใครดูมาถึงตอนนี้ฝากกดไลค์กด sub เป็นกำลังใจด้วยนะครับผมสามารถกดกระดิ่งเพื่อให้ไม่พลาดคลิปถัดไปได้ส่วนใครว่างสามารถดูคลิปเก่าๆได้เดี๋ยวแปะคลิปทางซ้าย playlist ทางขวาแล้วกันนะครับผมก็ขอขอบคุณทุกคนนะที่เข้ามารับชมจนถึงตอนนี้ครับไปเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายครับผม